วันเกิดนะ
กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน ยังบ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ย เมียนั่นเฮือนซอยยังเงิงแล้วมันสิเมื่อ
อ้าวสบายดีพี่น้อง
เมียนเฮือนแล้วแล้วก็กินข้าว
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวแล้วแล้วก็จังสิเมื่อ
สบายดี น้องจะภาพเรื่องเนี่ย เรื่องกระดูกผมก่อน
บ่กินบ่
อืม
บ่กินแล้วจ้ะ น้องแซ่บว่าหลังกินกันเอง
อืม กินอ่ะนะก่อนกินน้ำก่อน
สิไปทางใดเจ๊มื้อนี้
กินเล็กกระตักง่ายกระเจ้ากินเนี่ยนะ
บ่ได้จักพังเบิ่งว่าที่สิไปไสว่าสิไปอัน นั้น ครับสบายดีพี่น้อง ถั่วยังเงิงก็เต็ม ว่าสิไปอัน ปักซอง
อืม
ไปอันฝากเขาอ่ะค่ะสิทันมัน ฝากเขามาให้ FC ไปเอื้อย
กันเรียกมานะ
นั่ง
เออ
เขายังเอ่ยข้าวสารบ่
อืม ข้าวสาร
ข้าวใหม่
เอาใหม่
กระเช้าแล้วตอนแรง
ตอนแรกเนาะมาสิทัน
อืม ตอน4 โมง
เอารถขึ้นเวียงกับรถขึ้นกลางคืนแต่ว่า
อืม
แม่นพอดีไปถ้าไปหอดกับพอดี
4 โมงไปหา5 โมงรถไหลก้นก็ขึ้นละเวียง
บ่
อืม
หอดเรียงกับเศร้าเนาะ
อืม
จากเวียงมาบ้านเฮานี่
7 8 โมงเช้าเขาเจ้าก็ฮอด
เวียงมาบ้านเฮานี่ใกล้เติบเลยพี่น้อง
3:30ก็มีเด้อเอ่ยรถเวียง
อืมแม่
อืม
บ่เอ้ยสิ
นอยู่
แม่นแหละ
ผ่านให้บริษัท
เออเกียงไก่
อ๋อ
เกี่ยวกันนะกูหลงเนาะ
ทางบริษัท
ไปผ่านมาอันนั้นก็แหงสบายแล้วเอามากระลงหันลงนี่
แม่
บริษัทก็มีผู้อันสาขาหั้นแหละเนาะ
แม่
ฝากสาขาได้ก็ได้
มีหลายสาขาวะ อยู่นี่สบายเนาะ
อืม
แม่น
ไปไทยมาลาวเฮาไปเนาะ
แม่น แม่น
จากลาวเฮามาลาวก็สบายแบบ
แม่น
โอ้เวลาฝากไปไทยก็ฝากบริษัทก็ได้บ่
ได้ถ้าเพิ่นห้ามได้
อ้าว
ตะกี้นะเพิ่นห้าม
อืม
เดี๋ยวนี้นะเพิ่นบ่ค่อยอยากห้าม
อ๋อ
หมายว่าเฮาสิฝากไปไทยน่ะ
เออมันเป็นไงอ่ะ
แต่ถ้าไทยฝากมาบ้านเฮานั้นได้ง่าย
ง่ายง่าย
อืม อาผาดสปีป้ายละ มันบ่จะเดินบ่
แม่นมันผ่าน
อืม
ค่าของแพงเนาะ
แม่นแม่น
อืมอืม
ผ่าอันซ้ำป้อมซ้ำนี่พี่น้อง400-500 บาท
ฝากไปไทยนะ
อืม
โอ้
แพงนะนาง
ประไทยอันเพิ่นส่งคนส่งมาแต่อัน
แต่กล่องน้อยๆเนี่ย วางผากิโลเนาะนั่ง400
อืม
เอาผาไป
เออ
ถ้าจะผากมากจะกี่ไร่นะ
มันพี่น้องพามากกับแพง
บ่แพงได
พาง
อืม
กับแพงคือเก่าเพิ่นเสียหาเฮาเด้
เออเพิ่นเชียร์อยู่หัก
เสียน่ะมันบ่แพงปานใดเอื้อย
สิแพงหัน
ฮะ
คืออันหลวงตาฝากของมาเมื่อกี้นี่เลาว่าอยู่พุ่นนั้น180บาท
บ่
มาพังห้าบาท220เฮาไปเอาอยู่น่ะ
บ่
220บาท
อืม
มันก็ถูกกว่าทางเฮาได
แม่นอยู่
ถูกกว่าเราไปรับของ
รวมแล้ว400กว่าบาทเนาะกล่องนะแม่นบ่
อืม อืม
180 บาท
พอดี400พอดี
อืมพอดี400 บาท
บัดเราส่งไปซื้อกล่องน้อยๆก็400เลย
แม่น
เผื่อเขาเจ้าไปเอาอยู่ทางนั้นอีกเด้บัดนี้
อืม
แฮ่งแพงเนาะ
บ่แล้ว ไปฮอดไทยไปส่งคนเฮือนนะ
ก็แม่นมันก็ต้องเสียต่างหากเด้อเอื้อย คือเราเสียนี่เราก็เสียแต่เรานี่ไปหาอัน สวรรค์นี่แต่ว่า
บ่ไปฮอดประเทศไทยแล้ว ถ้าเอออยู่ไทยนะแม่ว่า
อยู่ไทยเขาส่งฮอดเรือนอยู่แต่ว่า
ไปรษณีย์เพิ่นเลาะส่งอะเลาะ
แม่นอยู่แต่ก็ต้องเสียค่ากล่องมั้ง
ทางเขาสะดวกเนาะ
แม่น บ่คือบ้านเฮาเลย
ทางนั้นแบบมีเก็บปลายทางแล้วก็ไปเอาอยู่เรือนเนาะอันนี้ไปเอาอยู่บริษัท
บ้านเฮาต้องไปเอาเอง อันนี้บ้านที่ได้เพิ่นไปส่งให้ฮอดเฮือนแล้ว
แม่นแม่น บ้านเราเว้าหยังหลายพี่น้องเอ้ย
เอาไปนางเขาเอาในนางไปเล็กเลย
มีเงินก็คันบ่มีรถไปตลาดก็อยากกินหยังก็บ่ได้กิน อยู่ไทยแล้วสั่งเอาเนาะเอื้อย
นี่หาก็กินแหละ ตักเอาจ้าเบิดนะ
แม่น
ว่าอะไรกินเนาะ
เออมามิ่ง
มันไม่ใช่อะไรจะกิน
กินฮะ
อืม
กินบ่
แกงงัวไปจะกินละ
อืม
นะ
<laughs> งัว
เก็บก็เอาแกงก็เอา
เสียงรถไปว่า
ไม่พอกินอ่ะ ใจเป็นเอางัว
พัวพัวมาเอาเหรอ
ป๊าด
เออ
เอามากินข้าว
มากินข้าวกันเด้อ
กินข้าวกันครับ
มาขึ้นข่าวกัน
อืมมากินข้าวก่อน ไม่ใช่มั้ง
ไปทั้งกินทั้งห่อเลยพี่น้อง
อืม
ฮ้อนอีหลีเนาะ
ยังหอดย่างคิดข่าวอีกแล้ว
เออมามามา
เรื่องหอยย่างกินข้าว
ตักมาเลยนะ ตักมา แกงงัวแกง กินกับมือ
ไปทางไหนเบิดเลย
ย่อไปอีกเรื่องครับ
เมื่อบ่เลย
อืม
กินเยอะ
กินแล้ว
ไว้ทางเนี่ยว่าทางเนี่ย
ฮะ
กินแล้วเนาะ
เออ
มันเย็นกว่าป้านางก็ลูก
ไปนั่งข้างพู้นเนาะ
นั่งเลยมาเลย
ย่างก็ไปเลย
อืม
แซ่บได้กันเลย
บ่เราแกงแซ่บได้แกงขี้เหล็กนะ
แม่น
เราแกงยามใดก็แซ่บ
ง่ายเลย
เออ เอามือเอาเหรอฮะ
เมื่อวันแล้วเหลือแต่
ดูแกแล้วไปใช้
มันก็ยังท่านแรกสั่งตัวจังว่า
เออ
นั่นคือไปถืออยู่
โอ้ข่าวก็จะเลือ
เฮ้ยร้ายกว่านานยังหนึ่งบ่เบิดก็มี
ดีใจข้าว
อืม
เหลือยังดีกว่าบ่พอเนาะ
อืมแม่น แม่นท่วมอยู่ ทำบ่พอมันยาก
แม่น
ง่ายนะ
เอา
น่ะ
แม่นแม่น
อืมถ้าว่าโอ้ยอีหยังก็เลืออีหยังก็เลือแหละแล้วมีแห้ง
ได้พี่น้อง
กินข้าวกิน
แม่น
อืม
ข้าว
ก็ว่าเหลือหมูห่อหมูหยังเออไข่แน่คันเราบ่พอกินเรายันหมู่เหล้าเนาะ
อืม อืม แม่น
นักเข้ามาเหรอ
เขาอ้าวกินกินกินได้นะกินมันอิ่มจังเมื่อแต่งเอา ต้มเต็มกันย่างย่างกันย่าง
เมื่อเหรอ แล้วแล้ว
ต้องบอกกิน
กิน
เอาเพิ่น
เบิดเครื่องขวดเลย
กินแนว
โอ้ กินน้ำก็ต้อง
ก็บอกว่าเขาเอาอีก
เรื่อยน้ำก็ต้องกันนะ
เดี๋ยวนะ กินไปกินก่อน ต้มอีกแต่ว่าเจ้า
อืม
ตบมื้อเช้านี่
ต้มจะขึ้น
มื้อเช้านี่
ใช่บะ
เมื่อคืนนี่นะเบิด
เนยนั่งกันค่ะ
มื้อเช้านี่ตบใหม่
มีแต่แนวแซ่บมาหันกันเนาะ
ฮ้อนเนาะ
อืม
แซ่บมันยังแซ่บบ่เนาะ
อื
แม่น
อืม
ม
ลาบเป็ดพอน้องเดือนจนถามไผลาบคือแซ่บแท้ว่าซั่น
มีแต่แนว
อืม
แม่น
มีแต่แนวแซ่บๆ
ข้อยก็ว่าข้อยนี่แล้วลาบ
ลาบเป็ดแซ่บนะ ลาบเป็ดกะแซ่บ
แซ่บได้
กินช่องจำค่ำเช้าเลย อยากกินในผักหวานค่ะ
พออีเดือนน่ะสัตว์ใส่แต่ลาบเป็ดเฮาห่อลาบเป็ดไว้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
คือว่าแซ่บเบิดเนาะ
อืม
บ่น่าแซ่บเบิดมันบ่ได้ว่าจะลาบเป็ด
อืมไม่ได้เพื่อนเพื่อนคนว้ายโอ๊ะโอ๊ะไก่ก็แซ่บแท้
มาหน่อยนอนแล้วบัดนี้ อาบน้ำให้พี่น้องเอ้ย ให้พ่อกับแม่เพิ่นซื้อกระซ้ำมา ให้บัดนี้ แม่กินข้าวอาบให้เอาลงกระซ้ำคือที่พี่น้องเพิ่นว่า ที่พี่น้องแนะนำมาเนาะพี่น้องพวกนี้ ลูกนกหิวนมเลยนี่ ลูกนกหิวนมแล้วโอ้แม่เบิดสภาพ ตื่นแต่เด็กเด้ ใช่แล้วน้องลอยเด้ ลอยหอนบ่ลูก ยูกิร้อนค่ะ เป็นนอนพี่น้อง ห่อนบ่อีหล่ะห่อนบ่ มันจะเกี่ยวกับหยังกันแน่พี่น้องเริ่มเป็นผื่นนี่แหละสงสัยสิเกี่ยวกับอัน เฮาอัน อากาศบ่หรือว่าสิเกี่ยวกับอัน น้ำยาซักผ้าพี่น้อง แต่ก็เริ่มเป็นตุ่มหรือว่าที่คือที่พี่น้องแนะนำมาหั่นแหละเนาะว่า ห่มผ้าให้หลานหลายให้น้องหลายพี่น้อง ฮะ จัก ตุก เออถ้าถาม
อืม บ่วงบ่วงไม่ข่อยได้นะ
โอ้
มีการกินมี
เวลา แก้ เบื่อแก้เมาแล้วก็เอาอันขลุ่นแกงเฮ็ดแกงหอยก่อน บ่มักเบื่อเพิ่น
ถ้วยบ่วงยายเงิงยายถั่วที่มันแห้งบ่แล้วเพิ่นสิแดน
อืม
สิจัดเข้าสถานที่เนาะ
เออนั่นแหละแบบ
หน้าบ้านยายเงิงพี่น้องหลังจากที่ได้เอางานเนาะผู้คนก็กลับบ้านไปเบิด
อืม
อะไรพี่น้องจ้าฮอนนี้เฮาก็สิลาแล้วพี่น้อง
น้องกินข้าวน้ำกันแซ่บๆเด้อ
พบกันคลิปหน้าพี่น้องขอกลับคำว่าสบายดี